เอาฮะนี่ มื้อนี้เป็นมื้อบริสุทธิ์อุตตมะอุดม เทพเจ้าเหล่าพยุดาได้เสด็จไขคามาร่วมสโมสร คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเพิ่นได้ป่าวอาราธนาวิงวอนให้มาเป็นสักขีพยาน กล่าวแล้วว่ามื้อนี้เป็นวันหยัง เป็นวันมหากุศล ญาติพี่น้องสุคนป้าลุงสูงต่ำ มีหลายหุ่นหลายสามนี่เฒ่าแก่แห่มอง สมทบทุนเป็นกองทำบุญวันพืช บุญเก่าบ่อนมันฝืดหมองมนทางใดความนั้นแล้ว นั้นแล้ว ความหมายนี้อยากไปนี่สวรรค์ชั้นฟ้า จึงพากันนี่สละภูเขาน้ำซ้ำสัน มีหลายสิ่งหลายอัน ข้าวปลายาหวานทั้งหวานทั้งส้มเผ็ดเค็มปิ้งกี กล้วยนั้นแล้วและอ้อยซอยปี ทั้งบักตาลบักพร้าวนี่แพผ้าปันไหม เบ็ดนี่ตะเล็ดเครื่องใส่น้อยใหญ่ควรสูง ป้าพร้อมกันกับลุง เอาพร้อมกันกับอาเจตนาดีแล้ว ได้ลงทุนสร้างผู้ทำบุญหนุนส่วน เด้อยามพอบ่ได้ทันเพื่อมวล เพียงแต่ท่านทอดแล้วนี่หมายไว้ชาสิมา ท่านนี่พระองค์บอกว่าลูกหมู่ชาวมนุษย์ หนาด้วยกรรมหรือเวรลูกเฮาเมาบา กูสิหาทางเว้นกรรมเวรให้หลุดที หลีกนั่นแล้วไปซาให้มุมละเมาบาห้ามผี จังละว่าโลกหมุนนี่สิแหลงที่กันดาร หนทางนำนิรพานบ่อันโอ้มน มีแต่เอาตนเขานี่สงสารทุกอย่าง ผู้หนีจากโลกให้สิหายฮ้อนอยู่เย็น เพราะฉะนั้นจึงพากันละเว้นความชั่วอกุศล พานี่กันขวนขวายเหตุนี้ชอบธรรมเรื่องเรื่อย คือหนึ่ง ทานามัย สอง ศีลมัย สาม ภาวนามัย หนทางมีสามเส้นสิพาตนพ้นบ่วง ทานามัยตัดกิเลสความหวงความขี้เหนียวตระหนี่แน่นดีนั้นให้มันทาน อีกอันหนึ่งจังว่าท่านทอดแล้วก็ให้รักษาศีล ตั้งแต่ปาณาติปาตาจนถึงสุราเม บ่ให้ทำทางชั่ว สาม คันรักษาศีลแล้วภาวนาสายอีก ยินดีต่อทาน ยินดีต่อศีลที่ได้ทานทอดแล้ว เช้าค่ำจนจบมานนได้บ่มีคนซื่อตรงบ่ขวางเลี้ยว นี่ละเป็นทางขึ้นนิรพานโลกใหม่ หันนั้นแล้ว พระองค์เทศน์บอกไว้นี่ตนเจ้าเสื่อนถือ ฉะนั้นพวกพี่น้องจังพร้อมพบตบมือ เพราะเชื่อถือคำสอนพุทธองค์ว่าไว้มีน้ำใจแก่กะเพราะศรัทธาความเชื่อ เสียนั้นแล้วเท่าใดเสียไปสิเป็นลายเลินน้อยบ่มีพลอยด่างดำ เป่าบอกญาติทุกกำน้อยใหญ่รวมหมด ให้หาแนวมางานเสกลำระบำฟ้อนลำก่อนเก่าหลายหญิงชายเตรียมคู่ ล้วนนั้นแล้วตั้งแต่ชั้นครูบ่แม่นหมอน้อยน้อยหลายร้อยแต่ละคน มีแต่หมอคนคนฝีปากคาลม หามาสมก่อนเสงใส่กันวันนี้ หรือว่าดีสองข้างบ่เสียดายเงินจ่าย ผู้ชายแม่นเงินทุน ผู้หญิงแม่นละพ่อข้าหันข้าสู่ทาง พอใจเจ้าจังจัง ถูกกะสร้างน้อแพงกะตาม ศรัทธาตัดสินใจว่าเท่าใดสู้จ้างโฆษณาทุกหน้าประชาชนบ้านอื่น พอนั้นแล้ว นั้นแล้ว พอฮอดมื้อแล้วกะวืนดินแน่นจังแม่นหลาย เอานี่ละน้องกับอ้ายสิขอกราบคารวะ เท่าที่หาผมมาบ่แสดงวันนี้ หรือว่าดีเอาไว้นี่คนฟังคารอ ถ้าคนฟังยกให้ก็ดีได้ธรณี ดีปานใด ผู้ฟังว่าขี้ไล่ต้องสัวเห็นเห็น ว่าตัวดีเอาเองคนเดียวบ่มีใด การที่ฟังลำนี่ก็คือกันผมว่า คนหนึ่งหน้าหันมักสักกานี่ละแม่นโจทย์แก้สีใสไล่เลี่ยง คนหนึ่งมักไปเรื่องม่วนม่วนเดินดง ความปานสมบ่คือกัน โลกคนเฮานี่ดี หรือฮ้ายขออภัยอย่าโทษมีไปอยู่สู่เรื่องว่าลุงปานย่านถือ มีบ่อนอาแล้วก็มีบ่อนเอื้อทำโลกสับสน จำปะปนล้นเลงมเหงาเดาคน สับสนกันอยู่ในนี่ซ้ำมาปีเอาโลด คิดว่าลำแล้วก็แล้วว่าลุงป้าอย่าถือว่าลุงป้าอย่าถือ